เครื่องจักรถล่มประตู ฮาลันด์ทาบสถิติโซลชา ยิงมากสุดแข้งนอร์เวย์ในพรีเมียร์ลีก เออร์ลิงฮาลันด์ครับกองหน้าตัวเก่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้ยิงหนึ่งลูกในเกมบุกเสมออาร์เซนอลหนึ่งประตูต่อหนึ่งทำให้ยิงรวมในพรีเมียร์ลีกไปแล้ว เก้าสิบเอ็ด ประตู เทียบเท่ากับโอเล่กุนนาร์โซลชา ตำนานแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แต่แตกต่างกันแค่ตรงที่ฮาลันด์นั้นใช้เวลาเพียง หนึ่งร้อยสอง นัด ส่วนโซลชานั้นใช้ไปถึง สองร้อยสามสิบห้า นัด ผลงานในซีซั่นนี้ครับฮาลันด์ลงเล่นให้กับซิตี้ไปแล้ว หก เกม ยิงไปได้ เจ็ด ประตูในทุกรายการ ถ้านับกับทีมชาตินอร์เวย์แล้วเขายิงไปถึง สิบสาม ประตูจาก แปด นัด อีกทั้งยังสร้างสถิติสุดโหดครับ ยิงครบ ห้าสิบ ประตูในศึกแชมเปี้ยนลีก เร็วที่สุดในประวัติศาสตร์เพียง สี่สิบเก้า เกม และยังยิงในพรีเมียร์ลีกที่กรุงลอนดอนถึง ยี่สิบ ลูกจาก ยี่สิบเอ็ด เกม ทั้งหมดนี้ครับตอกย้ำว่าฮาลันด์นั้นคือเครื่องจักรถล่มประตูตัวจริง และกำลังเดินหน้าสร้างประวัติศาสตร์ใหม่ในพรีเมียร์ลีกต่อไป